ทำงานก่อนนะครับให้ให้ให้ตำรวจทำงานนะครับ เราก็ถอยไปก่อน
ฝากตามด้วยแล้วกันครับพี่แล้วเป็นยังไงช่วยสรุปให้ด้วยแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปสรุปหน้าเพจกันให้
ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้
อ่าว่าเรื่องมันเป็นยังไง
ก็ก็รอเขาสักสี่ห้าวันอ่ะรอไล่กล้องรอสอบพยานผู้เห็นเหตุการณ์อ่าดูกล้อง
แล้วเบื้องเบื้องต้นนี้พี่พอทราบไหมว่าคนเจ็บร้อยเวรนัดกันยังไง
ผมก็ได้ได้เหตุผมก็มานี่ผมไม่ได้เข้าไปโรงพักเลยแต่รู้ข่าวว่าคนไปแจ้งความแล้วนะครับ
ก็ไม่ได้ทราบเหมือนกัน ครับ
อ่า พอรู้ว่ามาอย่างนี้พวกผมก็ต้องรีบลงพื้นที่ก่อนรองสืบก็มาพาทั้งหมดพากำลังทั้งหมดมานี่นะครับ
เพราะว่า
เพื่อเพื่อที่จะไม่ให้เข้าใจผิดกัน
ไม่ฮะก็ยังไงก็รบกวนเร่งนี้ด้วยครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยพี่เพราะว่าไรเดอร์มันเยอะมัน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 
ได้ได้ได้ ครับครับ โอเคโอเค
อ่ามันเราจะได้ไปกระจายข่าวให้
ได้
ไม่ได้มีแค่ที่เห็นเรา
อ่า กระจายข่าวให้
เรา ก็มาเรื่อยๆรอบๆที่พร้อมที่จะ
ใช่ครับ
ทุกฝ่าย
เข้ามาก็เยอะ
ทำมาหาเรื่องชีพตัวทั้งนั้นไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าวินไหนวินไหนเราก็คนไทยเราคนไทยด้วยกันจะมาฆ่ากันทำไมไอ้เรื่องเรื่องแค่เรื่องแค่นี้เราคุยกันได้
ไม่สนใจหรอก
อ่า
แต่ว่าที่โดนกระทืบเนี่ยเพราะมารับคนในถิ่นเขาหรือว่าเป็นเพราะเรื่องอะไรถ้าเป็นเรื่อง
ถูกต้อง
เรื่องส่วนตัวปล่อย
ส่วนตัวพวกผมก็ไม่ยุ่ง
ถูกต้อง
เลยอ่า
นั่นแหละคือสืบสอบหาข้อเท็จจริงเป็นหน้าที่ของตำรวจที่
เพราะข่าวข่าวมันเพิ่งออกเราก็บอกอย่าไปทะเลาะวิวาทถ้าถ้ามึงจะถ่ายก็ถ่ายไปแต่ถ้าตีพวกผมไม่ยอม
ถูกต้อง ใช่
ถ้าตีกันพวกผมไม่ยอมมันมันมันเกินไป
อ่า โอเคโอเคตามนั้นนะ